อยากดวงดีตลอดปีมะเส็งนี้ต้องดูให้จบคลิปนะครับ เพราะว่าใน อี พี นี้นะครับ เรามีราศีนะครับที่เรียกว่าดวงก้าวหน้า
อุ๊ย
มีราศีที่การงานดี มีราศีที่ดวงดีแบบติดอันดับหนึ่งในสาม แล้วก็มีราศีที่ดวงจะถูกโกงในปีนี้ด้วย
นอกจากจะรู้เรื่องราศีแล้วนะคะ ยังรู้เรื่องของไอเทมด้วยว่าตัวไหนเนี่ยที่จะเสริมดวงอะไร มาดูกันว่าราศีไหนจะเป็นราศีถัดไปคะ และตอนนี้ EP สาม อี พี สุดท้ายแล้วค่ะพี่หมอสำหรับ สี่ ราศีที่เหลือนะคะ ตอนนี้นะคะเราจะมาเช็คดวงราศีกัน แต่ว่าเราสองคนเนี่ยอยู่กันที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ซึ่งบอกเลยว่าไม่ว่าคุณจะกินจะช็อปจะเที่ยวเนี่ยมาที่นี่คือครบจบนะคะ พร้อมกับแคมเปญมาเสงมาเฮงที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลค่ะ เอาเป็นว่าไม่ต้องรอลุ้นจับเลยดีกว่าสำหรับราศีแรกใน อี พี นี้
อ่าสีเขียวมั่งคั่งนะครับ
โอเคค่ะ
นั่นก็คือผู้ที่เกิดราศีกรกฎครับเออ
ราศีกรกฎปีนี้เป็นยังไงคะพี่หมอ
คือในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยมันเปลี่ยนหลายอย่าง สภาพแวดล้อมที่บ้านที่ทำงาน
อืม
ดังนั้นใครราศีกรกฎเนี่ยต้องย้ำก่อนนะครับว่าคุณอาจจะเปลี่ยนงานเปลี่ยนบ้านเปลี่ยนองค์กรเปลี่ยนอะไรใหม่ๆเยอะนะครับ
ค่ะ
แต่อย่าไปคิดว่ามันไม่ดี
อืม
เพราะว่าพอเข้าสู่ครึ่งปีหลังเนี่ยราศีกรกฎเนี่ยจะเป็นราศีที่มีดวงดาวที่ดีที่สุดเข้ามา
ครึ่งแรกเนี่ยอาจจะเอ๊ะเอ๊ะหน่อยแต่ให้มั่นใจเลยว่าครึ่งปีหลังคุณมาแน่
อ่า ใช่ที่ฝากเตือนก็คือว่าเรื่องสุขภาพของคนในครอบครัว
อืม ค่ะ
อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับ คือมันอาจจะมาควบคู่กับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะในสภาพแวดล้อมนะ ดังนั้นเนี่ย
ค่ะ
ชาวราศีกรกฎเนี่ยแนะนำนะครับว่าปีนี้นะครับควรจะเป็นปีที่หาโอกาสจัดสภาพแวดล้อมของตัวเองใหม่
อื
อ่า
ม
ถ้าหมายถึงเรื่องสุขภาพ
ค่ะ
หมายถึงเรื่องการมีกินมีใช้เนี่ยมันจะเป็นพวกอุปกรณ์ที่เราตั้งๆอยู่ในตามห้องครัวอย่างเงี้ยอ่า
อา
นะครับ เดี๋ยวไปดูดีกว่า
อุ๊ยถ้าพูดถึงไอเทมที่เกี่ยวกับห้องครัวหรือการจัดบ้านนี่ก็นึกถึงที่หนึ่งพี่หมอ
ครับ
นิโตริค่ะเดี๋ยวไปดูกันว่ามีไอเทมอะไรที่เหมาะกับราศีกรกฎบ้าง
ห้องครัวเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่หมายถึงการมีกินมีใช้
อืม
เรื่องสุขภาพของคนในบ้าน ตอนนี้สิ่งที่ฮวงจุ้ยแนะนำก็คือว่าอันหนึ่งปีใหม่ตรุษจีนเนี่ยเราต้องดูแลครัวของเราเนี่ยให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานแต่พวกอุปกรณ์หม้อไหทั้งหลายเนี่ย
ให้มันดูดีให้มันแบบ
คือ คือบางทีของเดิมเนี่ยหูเหอ
หลุดหมดแล้ว
หลุดแตกหมดแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันก็อ่ะในเชิงความหมายมันก็เหมือนแบบเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อาเข้าใจ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอุปกรณ์ที่เป็นพวก accessory ทั้งหลายเหล่านี้พวกนี้มันก็เป็นตัวแทนของห้องครัวแหละก็คือเรื่องของการมีกินมีใช้
อืม
นอกจากห้องครัวยังมีอีกห้องหนึ่งที่สำคัญก็คือห้องทำงานหรือว่าบนโต๊ะทำงาน
ค่ะ อืม ค่ะ
เราก็ต้องไปหาไอเทมที่แบบมาช่วยเสริมฮวงจุ้ยบนโต๊ะทำงานเราเนี่ยให้มีพลังที่ดีมากยิ่งขึ้นกัน
งั้นเราไปดูดีกว่าค่ะเพราะว่านิโตริเนี่ยคือเขามีครบ
คือโต๊ะทำงานเนี่ยมันจะอยู่ที่บ้านก็ได้นะ บางคนมีโต๊ะทำงานที่บ้าน
ค่ะ
แต่ว่าในในช่วงปีใหม่ตรุษจีนเนี่ยเขาก็ถือว่าอ้าวหนึ่งถ้าโต๊ะเรายังแข็งแรงดีอยู่เนี่ย
ค่ะ
การเคลียร์ของบนโต๊ะเนี่ย
ให้มันสะอาดสะอ้านอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ให้มันสะอาดสะอ้านหน่อยนะ พื้นที่ข้างหน้าเนี่ยควรจะเปิดให้มันโล่งๆหน่อย
อื ม
เพราะว่าตรงกลางด้านหน้าโต๊ะเนี่ยหมายถึงเรื่องของโอกาสความก้าวหน้าและก็โชคชะตาที่ดีขึ้น
อื
ดังนั้นเนี่ยเวลาคุณเอาของมาวางเนี่ยอย่าไปบังอะไรข้างหน้ามันเยอะมาก
อ่าเข้าใจค่ะ
ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์แบบเนี้ย
ค่ะ
ใช้เสร็จแล้วก็
พับเก็บ
พับมันลงมาหน่อย บางคนเนี่ยโต๊ะมันอยู่ในสภาพที่แบบไม่มั่นคงแล้ว
ค่ะ
หรือบางคนเก้าอี้โดนเลื่อยขาทุกวันเลย ปีใหม่นี้ก็อาจจะหาอะไรที่มันแบบ
มา
มาชิ้นใหม่มาอีกการเดียวก็หลักการเลือกโต๊ะไม่ได้มีอะไรเลยครับ
อ่า
ผมว่าก็ตามความชอบดีไซน์ของเราก็เน้นจับจับดูโยกๆดูว่าเออ
แข็งแรงหรือไม่
มันมั่นคงหรือเปล่านะครับ
ใช่ค่ะ
หรือว่าเก้าอี้เนี่ยถ้าหากคุณเป็นแบบผู้บริหารหน่อยเนี่ยเขาก็ชอบเก้าอี้ที่มันมีมีพนัก
พนักอ๋อ
สูงๆหน่อยอ่า
ค่ะ
อันที่สองคือถ้าโต๊ะคุณเป็นพวกแบบมีลิ้นชักมีอะไรแบบนี้เนี่ยของในลิ้นชักที่มันไม่ได้ใช้ก็ห่อไปบ้าง
จริงๆแล้วว่ามันไม่ได้ต้องเป็นแค่ราศีนี้เลยเนาะมันคือเนาะทุกราศีการจัดโต๊ะทำงาน
ทุกทุกราศี อ่านะครับแต่ว่าถ้าอย่างกรกฎเนี่ยถ้าเรากลัวว่าเอ๊ะปีนี้อาจารย์บอกดวงเปลี่ยนงานแล้วมันมีเรื่องต้องเปลี่ยนแปลงเยอะทำยังไงดีจัดโต๊ะสมัย
ค่ะ อืม
ของไอ้ที่มันอยู่ซ้ายเนี่ยก็อยู่ขวาก็ย้ายมาซ้าย
อาเคล็ดไปลองเปลี่ยนก่อนเลย
อยู่ซ้ายก็ สลับไปนี่นี่ให้มันเหมือนแบบมี
การเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นกับฉันแล้ว
สภาพแวดล้อมที่ที่มันไม่เหมือนเดิมอ่ะ
อื
อ่า
ม
มันก็ช่วยเหมือนแบบเฮ้ยเรามีการเปลี่ยนเรื่องบรรยากาศในการทำงานแล้วไอ้การเปลี่ยนแปลงอื่นที่มันแย่ๆก็จะได้ไม่เกิดขึ้น
บางอย่าง เอาเป็นว่าราศีกรกฎนะคะใครกำลังหาไอเทมเพื่อเปลี่ยนบ้านตัวเองมาที่นี่ได้เลยนิโตริค่ะเราไปรอดูราศีถัดไปดีกว่าว่าราศีอะไรไปกันค่ะระหว่างทางเดินกันมาเราเลือกกันมาเรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมทุกคนว่าเราจะเลือกราศีนี้
อ่า
เรามาดูสิคะว่าซองนี้คือราศีอะไรค่ะ
มาดูนะครับ
ชอบมากข้างหน้าเขียนว่าร่ำรวย
ราศี ร่ำรวย
ร่ำรวยจริงหรือไม่
นะครับ ราศีกุมครับ
ราศีกุม
อ่าต้องบอกว่า
เป็นยังไงคะ
ราศีกุมเนี่ย เป็นราศีไฮไลท์ของปีหกแปดนี้นะเท้าความนิดหนึ่งราศีกุมเนี่ย
ค่ะ
พระเสาร์เข้าถ้ามีประโยคนี้พอจะเดาได้ ในช่วงปีที่ในช่วงปีที่ผ่านมา
หนักนิดนึง อ๋อภาษาเข้าปีที่ผ่านมา
อ่านะครับปีหกแปดเนี่ยพระเสาร์ก็ยังอยู่กับเรา สองสาม เดือนน่ะนะจนจนถึงประมาณเดือนพฤษภาคมนะครับ
อืม แสดงว่าอยู่ครึ่งปีเหรอคะ
ก็ประมาณนั้นแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพระเสาร์จะออก
ค่ะ อืม
นะครับออกเสร็จปุ๊บ พระราหูจะเข้ามาแทนนะครับจริงๆมีราศีที่ราหูเข้าก่อนหน้านี้คือราศีสิงห์
ใช่ใช่ค่ะ
นะแต่สิงห์เนี่ยเขาไม่ได้เข้าโดยตรงกุมเนี่ยคือ เจ้าเจ้าภาพหลัก
คือ
เป็น official sponsor เลย
เรียกว่าท่านมาประทับเลย
อ่าอยู่อยู่ที่บ้านราศีกุมเลยแต่ว่ามันมีข่าวดีแล้วก็
อุ้ยยังไงคะ
ราศีกุมเนี่ยเป็นราศี บ้านเกิดของพระราหู
คือมาแต่ว่าเขาเรียกว่ามาถูกบ้าน
Welcome Home
Welcome home
กลับมาบ้านเกิดของตัวเอง
อุ้ย feeling คิดถึงนะ
คือ ราหูเนี่ยจากบ้านไปประมาณสิบเจ็ดปีนะ
โอ้นานมาก
เออดังนั้นพอกลับมาปุ๊บเนี่ยแน่นอนก็ต้องมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นด้วยนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการทำงานนะครับพอมันทำให้ราศีกุมมีพลังมีความแข็งแรงมากขึ้นเนี่ยงานก็จะในเชิงของชื่อเสียงก็จะดีขึ้น
อ๋อ ค่ะ อือหือ
คุณจะดังขึ้นมีโอกาสโปรโมทเรื่องขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสในเรื่องของการเดินทางที่ไกลขึ้นคือพระราหูมันก็มีบวกแล้วก็ลบนะ
ค่ะ
ไอ้ด้านลบเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ สุขภาพ
เหมือนเดิม
ต้องต้องระมัดระวังเรื่องความสัมพันธ์นะก็อาจจะระหองระแหงหน่อย
อืม
งานที่เขาทำเนี่ยเขาต้องใช้อุปกรณ์ที่เป็นแบบติดต่อธุรกิจต่างประเทศออนไลน์อะไรเยอะขึ้นอ่าพวกอุปกรณ์ไอทีทั้งหลายเนี่ย
อ่า แสดงว่าไอเทมที่จะมาเสริมราศีนี้แน่นอนว่าต้องเป็นฝั่งไอทีแบบเต็มเม็ดเต็มเหนียว
แบบเต็มตัวเลยอ่าแล้วแล้วมันได้ใช้ในเรื่องของการทำงานแน่นอน
โอ้ย อ๋อ
ต้องไปอัปเดตตัวเองให้แบบเป็นรุ่นใหม่ๆหน่อยอ่า
อ่า
จะทำให้เสริมดวงแล้วก็แก้เคล็ดในเรื่องของความแรงของพระราหูในปีนี้ได้ด้วยครับ
ซึ่งบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยจะพาทุกคนมาอัปเดตดีกว่าว่าอุ๊ยของไอทีแบบไหนเนี่ยที่เหมาะกับราศีกุมภ์ไปกันค่ะ
จริงๆอ่ะใครที่เป็นสายราหู
สายราหูชอบมาก
<laughs> คือชีวิตคุณก็ต้องมีพวกอย่างเงี้ยมันไม่ได้เอาไว้ทำงานอย่างเดียวไง
ค่ะ
โน้ตบุ๊กบางรุ่นมันก็เป็นแบบเป็น gaming โน้ตบุ๊กอ่ะ
อ่าเข้าใจได้ได้บันเทิงให้ตัวเองด้วย
เสียบการ์ดจอแยกอะไรขึ้นมาแบบโอ้โหเอาไปเล่นเกมแบบเป็นจริงเป็นจังคือคือมันก็เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ทั้งเรื่องงานแล้วก็เพื่อความบันเทิงในชีวิตของเราได้ด้วยเหมือนกันนะดังนั้นเนี่ยก็ต้องย้ำว่ากลุ่มที่ราหูเข้าหรือจริงอาจจะไม่ใช่ราหูเข้าก็ตามนะผมว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเทคโนโลยีมันมันเปลี่ยนเร็วนะ
เยอะเยอะมาก อืม ต้อง ถูกต้อง
อ่าบางทีพอปีใหม่ปุ๊บเนี่ยเอ้ยไอ้รุ่นเดิมๆเนี่ย
การตกรุ่นมันก็ไม่ทันการความรงความเร็ว
โอ้โห เออช้าอะไรเงี้ยนะก็แวะมาที่
ใช่ บานาน่ะ
บานาน่าบานาน่าไอทีชีวิตเราจะได้แบบกล้วยๆ
บานาน่า ใช่
เดี๋ยวที่บอกคือถ้าชีวิตเรากังวลเรื่องดวงดาวเรื่องพระราหูเนี่ยแล้วเราแวดล้อมไปด้วยสิ่งของที่มันเป็นตัวแทนของพระราหู
ราหู
ก็สามารถมาหาไอเทมเพื่อมาอัปเดตตัวเองแล้วก็เสริมความปังในปีมะเส็งนี้กันครับ
อือฮึ ค่ะก็ราศีกุมนะคะก็มาหาไอเทมนะคะเสริมดวงตัวเองกันละกันป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าราศีต่อไปจะเป็นราศีอะไรสองราศีสุดท้ายแล้วค่ะถ้าใครที่กำลังดูอยู่แล้วลุ้นแล้วก็รอดูว่าอุ๊ยราศีเราจะเป็นอย่างไรมาดูกันค่ะพี่หมอใบไหนดี
อ่าเอาเอาตอนนี้ดีกว่านะครับ
โอเคอุ๊ย
โชคดีโชคดี
ตามชื่อหรือไม่เดี๋ยวมาดูกันค่ะ
ราศีกันครับโอ
ราศีกันเป็นยัง้ไงบ้างคะพี่หมอหนูเชื่อถือ
ก่อนจะทำนายเนี่ยต้องบอกก่อนว่าราศีเนี่ยเป็นราศีที่ต้องเน้นเรื่องของการออกกำลังเยอะๆในปีหกแปดนี้ครับ
ค่ะ พอพูดถึงออกกำลังกายจะบอกว่าศูนย์การค้าเซ็นทรัลนะคะเขามีโซนสำหรับการออกกำลังกายโดยเฉพาะด้วยซึ่งตอนนี้เนี่ยคือเรายืนอยู่ข้างหน้าเลยเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าค่ะว่าเราเนี่ยจะออกกำลังกายอย่างไรบ้างไปที่ Fitness First กันเลยค่ะ
ราศีกันเนี่ยเขาเป็นราศีที่ จะสลับกับราศีอื่นนะ
ยังไงคะ
คือราศีกันเนี่ย ของเดิมเนี่ยเป็นราศีที่พระราหูเนี่ยเข้าดวง
อ๋อคือก่อนมาอ่า
ในปีที่ผ่านมา อ่านะครับแล้วก็พอปีหกแปดเนี่ยดวงดาวมันเปลี่ยนแปลงเยอะมากพระราหูที่เขาเข้าอยู่เนี่ยก็ออกจากดวงไปอ่านะครับ
ค่ะ อ่าเหมือนกันพอออกแล้วเป็นยังไงคะ
ออกปุ๊บก็มีดาวเสาร์เข้ามาแทน
คือถ้าได้ยินคำว่าดาวเสาร์เนี่ยสามารถคิดได้ว่าจะค่อนข้างหนักนิดนึง
นึกถึงเสาเสาต้นหนึ่งอ่
โอ้
เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นแล้วต้องเตือนก็คือหนึ่งถูกโกงปัญหาสุขภาพการเจ็บป่วยความผิดหวังอะไรเงี้ยก็เลยแนะนำว่างั้นใครเกิดราศีกันเนี่ยคุณต้องแก้เคล็ดด้วยการหาเรื่องหนักๆให้ชีวิต
ค่ะ ไปเลย
นี่ออกกำลัง
เอาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เออเหมือนถอนให้ให้มันแบบว่าแรงขึ้นอีก
ใช่ อ่า
เหมือนเราได้ทำสิ่งที่หนักไปแล้ว
ใช่และที่สำคัญคือมันมีผลต่อเนื่องมาถึงเรื่องสุขภาพด้วย
อืม
นั่นคือคุณได้เริ่มต้นสิ่งหนักๆมาชีวิตจะได้ไม่ต้องไปหนักเรื่องอื่นเนี่ยมาถึงเนี่ยเจอพวกเนี้ย
ซะหน่อยซะหน่อยค่ะ
ราศีกันปุ๊บปุ๊บปุ๊บน้องก้อยอยากจะต่อยใครไหมนึกถึงใครแล้วอยากจะต่อยไหม
อ๋อไม่มีหรอกค่ะ <laughs>
อะไรอย่างงี้ใช่ไหม คือเรื่องที่ดีก็มีนะ
ค่ะ
คือคนพอดวงเจอกันอะไรหนักๆเนี่ยแบบอาชีพอิสระเนี่ย
ค่ะ
งานหนักมาก
อื
แต่งานหนักเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีเพราะว่ามันก็หมายถึงแบบรายได้
ม อา
ที่มีเข้ามามากขึ้น
อยู่ที่ว่าเราคิดยังไงนะพี่หมอ
อ่าจะฝากเตือน
ค่ะ
นิดหน่อยก็คือเวลาเราทำธุรกรรมเนี่ยเซ็นสัญญงสัญญาอะไรเนี่ยเพราะมันเป็นดาวแห่งการเหมือนแบบถูกโกงอะนะ
อ๋อเข้าใจค่ะ
ก็ต้องดูแลตรวจสอบระมัดระวังให้มากยิ่งขึ้นครับ
ก็ถือว่าเป็นการเตือนเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้ระมัดระวังตัวนะคะสำหรับราศีกันนั่นเองมาออกกำลังกายกันเยอะๆนะคะ
ใช่ และพิเศษนะครับสำหรับผู้ที่มียอดใช้จ่ายสะสมสูงสุดสิบท่านแรกนะครับโดยมียอดใช้จ่ายสะสมเนี่ยขั้นต่ำ สี่แสน บาทขึ้นไปตลอดระยะเวลาของแคมเปญนะครับรับสิทธิ์ร่วมทริปมาเก๊ามหามงคลสามวันสองคืนไปกับผมนะ
อืม คือไปกับพี่หมอช้างเลย
ไปกับผมแล้วก็ เอ็น จี จี Jewelry นะครับรางวัลละสองที่นั่งไปไหว้พระเสริมความเฮงความปังกันนะครับสามารถสะสมยอดใช้จ่ายนะครับได้ตั้งแต่วันที่เจ็ดมกราคมจนถึงวันที่หกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้ครับปกติเนี่ยหาโอกาสไปไหว้พระเนี่ยกับผมเนี่ยยากมากนะ
ใช่
นะครับเราไม่ได้มีแบบเปิดรับให้คนทั่วไปไหว้
ด้วยคิวด้วยอะไรทุกๆอย่างด้วยนะคะ
แล้วไปทริปแบบนี้เนี่ย คนไม่เยอะมากเนี่ยแทบจะจับมือไหว้เลยอ่ะ
เขาเรียกว่าแบบ customize แต่ละคน
โอ้ ดูแลกันอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียว
อ่ามาดูกันนะคะว่าสิบท่านแรกจะเป็นใครที่จะได้ไปกับพี่หมอช้างนะคะอ่ะแต่ตอนนี้เนี่ยเหลือราศีสุดท้ายแล้วเราไปดูกันค่ะว่าราศีสุดท้ายจะเป็นยังไงคะ และมาถึงราศีสุดท้ายค่ะพี่หมอเชื่อว่าน่าจะเฝ้ารอมานานมากว่าเมื่อไหร่จะพูดถึงฉันสักที
โอ้ นั่งเลื่อนไปเลื่อนมาอยู่เนี่ย
ก็ยังยังไม่ถึง
หาราศีตัวเองไม่เจอสักทีนึง
มาแล้วราศีสุดท้ายนั่นก็คือ
ถึงเวลาของคุณนะครับนั่นก็คือราศีพิจิกนั่นเองดวงค่อนข้างจะเขาเรียกว่าเหมือนรถไฟเหาะเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงอะไรอย่างเงี้ยครึ่งปีแรกก่อนเป็นช่วงเวลาที่เสียตังค์เยอะเออ
อืม ค่ะ กับเรื่องอะไรบ้างคะพี่หมอ
เทกระเป๋าอะลงทุนซื้อของบางคนซื้อของชิ้นใหญ่ๆ
อืม ค่ะ
คือพิจิกเนี่ยเขามีความผูกพันเรื่องกับอสังหาริมทรัพย์เยอะ
อ่า
บางคนซื้อคอนโดบางคนซื้อบ้านบางคนทำออฟฟิศสิ่งที่เราทำไปทั้งหมดเนี่ยจะได้กลับคืนมาในช่วงครึ่งปีหลัง
แปลว่าใจเย็นๆ
แต่ว่าดวงดาวอันนึงที่มันสำคัญมากคือมันเป็นราศีที่แบบมีการสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมา อย่างเช่นคนที่เป็นแฟนกันอยู่เนี่ยคุณอาจจะแต่งงานมั่นหมาย
อ๋อ มีบ้านอยู่ด้วยกัน
มีอาข่าวดีมีงานมงคลสมรสอะไรแบบนี้นะครับมันก็จะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนสภาพแวดล้อมในเชิงที่อยู่อาศัยก็มีแต่บางคนก็จะบอกโอ้โหอาจารย์ไปต่อเติมบ้านนี่
ค่ะ อืม
ไม่ได้ถูกนะ
อ๋อก็จริง
เราต่อเติมบ้านไม่ได้ แต่เราตกแต่งบ้านใหม่ได้ อา
อ๋อถือว่าเป็นในการแบบเสริมดวงของตัวเองไป
ใช่ ดังนั้นเนี่ยใครราศีพิจิกเนี่ยหรือราศีอื่นเนี่ยอยากจะปรับบ้านใหม่ตกแต่งต่อเติมด้วย item อะไรที่มันน่ารักเนี่ย เดี๋ยววันนี้มาแนะนำจะได้เสริมพลังเสริมฮวงจุ้ยแล้วก็แก้เคล็ดดวงให้กับเราได้ด้วยครับ
ไม่แล้วพอพูดถึงตกแต่งบ้านมีที่หนึ่งที่บอกเลยว่าก้อยแนะนำมากๆนะคะนั่นคือมูจิ
โอ้โฮ
ใช่แล้วมูจิก็เป็นอะไรที่มีของตกแต่งบ้านน่ารักมากแล้วสีเขาเรียบง่ายดีไซน์ก็คือสามารถปรับแต่งเข้ากับบ้านได้ง่ายมากๆงั้นเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้าง
เฟอร์นิเจอร์ในบ้านของเราเนี่ย
เปลี่ยนมุมเปลี่ยนของ
ใช่ เดี๋ยวมันอาจจะไม่ต้องชิ้นใหญ่ก็ได้ ชิ้นเล็ก ๆ อย่างเงี้ย เนี่ยโต๊ะเก้าอี้ โต๊ะกลางที่วางข้างหน้าอย่างเงี้ยนะครับ สามารถนำมาเลือกตั้งเพื่อให้มันเกิดบรรยากาศใหม่
มันเหมือนกับเราได้เปลี่ยนอะไรบางอย่างแล้วในชีวิตด้วยมือของเราเอง
ๆใช่ ใช่
อุ๊ยจริงๆทุกคนมันดีมากเลยนะเพราะถือว่าเป็นการต้อนรับแบบปีใหม่ในรูปแบบที่แบบว่าเข้าถึงง่าย
ใช่ แล้วก็ที่สำคัญคือราศีพิจิกเนี่ย
ใช่ ค่ะ
ครึ่งปีหลังเนี่ย โอ้โฮ ดวงจะปังมากนะ
อุ๊ย
จะเป็นราศีที่แบบว่าเงินก็ดี ความรักก็ดี งานก็ก้าวหน้า แล้วเนี่ยเดี๋ยวพอมันยุ่ง
อืม
ๆ ปุ๊บมันจะไม่มีเวลามาจัดบ้านนะ
ครึ่งปีแรกคุณต้องมาเลย
อา ใช้เวลาเตรียมไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นคอนโด ทาวน์เฮาส์ ทาวน์โฮมอะไร สามารถใช้หลักการนี้ได้หมดเลยครับ อ่า เนี่ย เนี่ย item เนี้ยนะเวลา
อะไรแบบนี้เอาไปวางเอาไปวางไม่น่ารัก
ไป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 ตกแต่งจริง ๆ เนี่ยบางทีผนังโล่ง ๆ ของเราเนี่ยมีนาฬิกาไปโป๊กเรือนหนึ่งเนี่ย
เออความรู้สึกก็เปลี่ยนแล้วเนาะ
มัน มันก็เปลี่ยนแล้วถูกไหม
อืมโอเค
ดังนั้นเนี่ยการเปลี่ยนแปลงเนี่ยบางทีไม่ได้ว่าต้องเน้นที่ปริมาณแต่ว่าเน้นที่จุดเด่นแล้วก็ความเป็นศิลปะ
ค่ะ
อา นะครับ
ครบไปแล้วนะคะสิบสองราศีแล้วประกันว่าทุกคนเนี่ยน่าจะจุใจแน่นอนว่าเฮ้ยราศีตัวเองเป็นยังไงทริคดีๆเป็นยังไงบ้างแต่ว่าก็ยังไม่พอค่ะ
ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยนะครับ ช่วงเทศกาลตรุษจีนเนี่ยไม่เคยธรรมดาเลยครับ
อืม
อย่างในปีนี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะมาสักการะขอพร องค์พระโพธิสัตว์กวนอิมปางสำเร็จนะครับ จากวัดผู่จี้นะครับที่เกาะปู่ถัวซานนะครับ ก็สามารถที่จะมาขอพรกันได้นะครับ หรือแม้กระทั่งองค์เทพเจ้าแห่งโชคลาภไฉสิงเอี๊ยะสามารถมาขอพรที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ได้เลยนะครับหรือในคืนวันที่
อืม
ยี่สิบแปด มกราคมนะครับ ใครที่อยากจะมาขอพรนะครับกับองค์ไฉสิงเอี๊ยะกับผมด้วยนะฮะ
อุ๊ย
นะครับ ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวสเกตนะครับ เราจะมีพิธีใหญ่เลยนะครับ ในการสักการะขอพรจากองค์เทพเจ้าแห่งโชคลาภ ซึ่งปีหนึ่งเนี่ยจะมีพิธีแบบนี้ครั้งเดียวนะครับ ปีนี้ห้ามพลาดไปพบกันที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวสเกตด้วยครับ
ถือว่ามาเดินช็อปด้วยแล้วก็ได้มาเจอพี่หมอช้างด้วย
ใช่ครับ
อ่า วันนี้นะคะก็ถือว่าได้รับอะไรดีๆไปเยอะมากนะคะทุกคนได้รู้เกี่ยวกับราศีตัวเองทริคปังๆแล้วก็วันนี้ขอบคุณพี่หมอช้างด้วยขอบคุณพี่หมอช้างมากขอบคุณทุกคนด้วยนะคะอวยพรตรุษจีนกันสักเล็กน้อยนะก็ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเฮงๆทั้งปีนะคะ
ได้ครับ ใช่ครับ ให้เฮงเฮงรวยรวยสุขสมหวังทุกประการครับ
ค่ะบ๊ายบายแล้วเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ